สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอมูเล็ต Channel นะครับอ่าวันนี้มาดูอะไรกันนี่ เป็นตลับนะครับอ่าตลับ สมบัติแห่งสยามนะครับ <coughs> เป็น เนี่ยเป็นของ PSGA การันตีนะครับเป็นการทำ คล้ายๆใบ cer นั่นแหละฮะ นะครับอันนี้จะเป็นแบบว่า ตลับ cer พระแท้เนี่ยนะครับ สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าพระของเราเนี่ย รุ่นอะไรปีอะไรเลขและ number ที่เท่าไหร่นะครับโดยการเข้าไปสแกนที่ คิว อาร์ Code นะฮะก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอ ฝากติดตาม ช่องไว้ด้วยนะครับนะครับช่อง โอมูเล็ต Channel ด้วยนะฮะเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ วันนี้ได้มา ห้ากล่องนะครับโอ้มันมันราคามันสูงนิดนึงนะฮะก็มาดูกัน จะเป็นพระที่มีทั้งหลวงปู่มหาศิลาหลวงปู่ทิมเป็นปีเก่าก็มีปีลึกก็มีนะครับ หลวงพ่อทองหลวง เอ่อหลวงพ่อพัดหลวงพ่อทออ่าหลวง หลวงพ่อรวยหลวงพ่อกลวยมีหมดเลยนะฮะ มีองค์ละเป็น แบบรุ่นเก่าๆเลยอะนะฮะ องค์ละเป็นเป็นแสนก็มีนะแต่เรามาดูแล้วแต่ว่าเราจะได้อะไรนะเพราะก็เพราะกล่องหนึ่งอะกล่องใหญ่อะ หนึ่งกล่องนะ <coughs> มีสิบแปด สิบแปดกล่องเล็กอยู่ข้างในนะครับสร้างแค่ เห็นเขาบอกว่าสร้างแค่กี่กล่องเองร้อยกล่องเองนะอืมเท่ากับหมื่น หมื่น หนึ่งหมื่นแปดพัน ตลับนะครับทำมาแล้วก็การทำตลับเนี่ยเราก็สามารถเอาพระของเราเนี่ยอย่างพระอะไรก็ได้พระเครื่องเนี่ยเอาไปให้เขาตรวจสอบ นะครับแล้วก็ทำรุ่นทำปีอะไรมาทำตลับเนี่ยตลับหนึ่งก็ตกอยู่แปดเก้าร้อยแล้วนะที่ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ไม่ ต้องพูดมาก เลยนะฮะก็มาดูกัน ว่ารุ่นแรกมีอะไร นะครับอ่ะมาดู แต่นี้คือผมไปลุ้นมาแล้วนะ มาดูกันนี่กล่องสวยงามนะครับก็สมบัติแห่งสยาม นะครับ แล้วก็รับรอง จะมีซองนี้มาให้ลุ้นอย่างนี้นะฮะอืมมาดูกัน เออหลวงพ่อพัดนะครับนี่เห็นไหมอ่ะให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับ บุญญากาโมนะครับเหรียญเจริญพรสาม ขอบเจริญพรล่างเนี่ยจะมีรายละเอียดบอกหมดนะครับอ่าวัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะเนื้อเหลือ นี่ เนื้อเหลือมหาชนวนต่อเก้ารอบนะครับ เลขโค้ดสามเก้าสองอืม เนื้อเหลือนะฮะโอ้โหชนวน ดูชนวนนะครับ ดูผิวนะครับ ผิวแบบ ลุงๆเลยนะครับเนี่ยแล้วจะบอกปีสร้าง เนี่ยปีสองห้าหกห้า นะครับ ปีสร้างก็จะรู้ด้วยว่า ยังไงอ่ะเดี๋ยวต่อมาด้านหลังนี่ก็จะเป็น นี่ครับเลขโค้ดนี่ เป็นยันดวงนะครับ เมตตามหานิยมอืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสแกนให้ดูว่าเขาใช้กันยังไง มาดูกันพร้อมๆกันเลยอะนะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเปิดโทรศัพท์นะครับแล้วก็หาตัว หาตัวสแกนนะฮะ เพราะเขาพระเนี้ยคือจะไปอยู่ในระบบนะครับอยู่ในระบบเลย ว่าเป็นพระแท้แน่นอนอ่ะเนี่ยเราก็หาตัวสแกนมาแล้วก็ไปที่ คิว อาร์ code ด้านบน นะครับ แล้วก็ ค้นหาเลยนะ นี่ ง่ายๆนี่เห็นไหมแล้วจะขึ้นพระเราเลยคือองค์นี้เลยนะฮะเนี่ยหลวงพ่อพัด เลขตรงกันนะฮะอันนี้สร้าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ องค์นะครับเนี่ยสร้างแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ องค์เท่านั้น นี่ เดี๋ยวผมสแกนให้ดูทุกทุกองค์ว่ามีอยู่ในระบบจริงสามารถ ซื้อขายได้อย่างสบายใจอ่ะอืม แล้วเขาการันตีมาให้แล้วนะ นะโดย โดย PSGA นะเออการันตีก็เหมือนออกบัตรพระอะไรทั่วไปอย่างนี้แหละและเนี่ยมันขายได้ เวอร์ไวนะทั่วโลกนะ โอ้ยมีตอกกรรมการด้วยนี่นะ ใช่ไหมเดี๋ยวผมส่องนิดนึง โอ้ยผมส่อง โอ้ตอกกรรมการด้วยนะฮะ เหรียญนี้อ่ะเนี่ยเห็นไหม เหมือนกันเบ๊ะเลยนะฮะ ไปอยู่ในระบบนะฮะโอเคแล้วเดี๋ยว เรามาดู ตลับต่อไปว่า เหมือนกันไหมจะมีอยู่ในระบบไหมตลับสวยงามนะฮะเนี่ยค่าทำก็ เจ็ดแปดร้อย ประมาณ เจ็ดถึงเก้าร้อย บาทแล้วอะนะฮะไหนค่ารถค่าอะไรไปอีกนะที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้นหนึ่งอะนะครับ อยู่ทางด้านขวาของห้างนะนะฮะ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ รุ่นต่อไปรุ่นต่อไป โอ้โหหลวงพ่อพัด มุญญากาโมอีกแล้วนะครับอ่าเป็น เป็น เหรียญสาริกาพัดทรัพย์นะครับสร้างปี หกสี่ นะครับ สร้าง หนึ่งพัน เหรียญนะครับเหรียญนี้ สร้าง หนึ่งพัน เหรียญ ดูกันชัดๆเลยนี่ นี่นะฮะสร้าง หนึ่งพัน เหรียญชัดเจนนะโค้ดสี่ศูนย์เจ็ด นะฮะ เนื้ออัปปาก้านะครับลงยาจีวร ด้านหลังก็เป็น สาลิกาผัดซับนะฮะ อายุหนึ่งร้อยปีอายุหลวงพ่อครบหนึ่งร้อยปีพอดี นะฮะ สวยงาม เดี๋ยวสแกนให้ดู ไปทีละองค์กันเลยนะว่ามีจริงหรือเปล่า จะได้ตรวจสอบกันพร้อมกันด้วยนะฮะ ว่าของแท้ของแท้ไหมนะฮะ อ่านี่ไงเห็นไหมตรงกันนะครับ <coughs> ก็ เลขโค้ดตรงกันหมดนะฮะ นะครับอย่างเงี้ยวิธีตรวจสอบง่ายๆ แล้วเราก็สามารถ แจ้งให้เขาได้เลยว่าเนี่ย พระนี่ของแท้แน่นอนนะครับ ลุ้นต่อมา มาดูกัน อันนี้เป็นหลวงพ่อเฮงนะฮะ หลวงพ่อเฮงประภาโส เหรียญเสมาแปดรอบวัดด่านช่องจอมนะครับอำเภอ กาบเชิงนะฮะจังหวัดสุรินทร์ หลวงพ่อเฮงนะครับเนื้อเหลือนวะไร้ห่วงโอ้โหสองเลขเลขสองแปด นะครับสร้างแค่หนึ่งร้อยสิบเหรียญนะครับถือว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญแรเทมแล้วกันนะฮะ ก็สร้างปีสองสามสร้างปีที่แล้วแต่ถือว่าเป็นเนื้อนวะก็ได้เปรียบนะครับเนื้อ เนื้อแพงนะฮะ ตอกแปดตอกแปด ดูกันใกล้ๆมีตอกแปด ตอกกรรมการซ้ายขวา นะฮะ ที่ระลึกอายุครบแปดรอบนะครับหลวงพ่อเฮงประภาโสนะฮะ เนื้อนวะ ไร้ห่วงนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไปไหม เจอไหม เจอไหม ต้องเช็คทุกเหรียญนะเพื่อความสบายใจ แต่ยังไงก็ผม ผมว่ามันแน่นอนอยู่แล้วแหละ นะฮะ เนี่ยเช็คง่ายๆ ใช้ Google ก็ได้นี่เห็นไหมโอ้นี่เป็นเหรียญเก่าสิ ขึ้นแบบอย่างเงี้ยนี่ อ้าวทำไมขึ้นหลวงปู่จือล่ะ อ่ะนี่เกิดข้อผิดพลาดนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้เห็นกันจะๆเลย ทำไมขึ้นหลวงปู่จือล่ะ เอาใหม่เอาใหม่ <coughs> มีหลวงปู่จือด้วยนะฮะหลวงปู่จือทุกอย่างเลย เอ้า ไม่ใช่แล้วนะฮะอันนี้ แล้วเราจะไปแจ้งที่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> ให้เห็นกันจะๆนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับเดี๋ยวผมลองเช็คดูนะเนี่ย <coughs> เดี๋ยวดูเหรียญเนี่ยผมก็เพิ่งเช็คพร้อมกันเนี่ยแหละ นะครับจะได้รู้กันไปว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะเหรียญต่อมานะครับ ก็หลวงพ่อพัดนะครับบุญญากาโมนะครับเหรียญสาริกาพัดทรัพย์เช่นกัน น่าจะรุ่นเดียวกันกับนี้นะ แต่คนละเนื้อนี้เป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาเขียวแดง เลขโค้ดหนึ่งสองสอง นะครับสร้างปีหกสี่ สามปีที่แล้วนะครบครบร้อยปีพอดีก็เป็นสาริกาพัดทรัพย์นะครับมีต่อโค้ด ไหนเช็คดูทีหนึ่งนะฮะ ตะกี้ทำไมหลวง หลวงพ่อเฮงไปขึ้น หลวงปู่จือนะงงนะ โอ้นี่ตรงนะฮะ เราก็รอลุ้นนะฮะ <laughs> นะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญสุดท้ายเดี๋ยวเรามาเช็คอันนี้อีกรอบหนึ่ง โอ้โหหลวงพ่อรวยฮะภาษาทิโกนะครับเจริญพร ชนะจนนะครับเจริญพรบนด้วย เนื้อ โอ้โหพิมพ์เต็มองค์เนื้ออาปาก้านะครับลงยา หน้ากากนวะ พิเศษตอก ท้ายแปดอ๋อเลขลงเลขท้ายแปดนะครับอันนี้ องค์ที่ เก้าสิบแปดนะสร้างร้อยองค์เองนะ สร้างร้อยองค์นะ อือหือเหมือนเนื้อเงินเลยอ่ะ เหมือนเนื้อเงินเลยอ่ะ อาปาก้า นะครับ ลงยาน้ำเงิน หน้ากากเป็นนวะลงมีพลอยแดงด้วยนะฮะ สร้างปีหกหก อ๋อพระปีที่แล้ว นะครับหลวงพ่อรวย อ่ะเดี๋ยวตรวจสอบ กันว่า ตรงไหม อีกหนึ่งที เอ้า เดี๋ยวนะผมว่าเกิดข้อผิดพลาดตรงสแกน โอเคขึ้นแล้ว ทำไมพระเก่าไม่ขึ้นสององค์นี้เป็น มีหลวงพ่อพัดขึ้นหมดนะ มีหลวงพ่อรวยกับหลวงพ่อเฮงหลวงปู่เฮงไม่ขึ้นนะ นะครับยังไงก่อน แต่บางทีมีพระปีเก่านะ โอเครู้แล้วเดี๋ยวผมลอง คีย์ ดูพร้อมๆกันแล้วกันเนาะ เนี่ยเขาจะมีการ์ดเกิร์ดอะไรให้ด้วยนะการออกการ์ดการ การันตีการ์ดนะครับ การ์ดเบสบอลการ์ดอะไรเงี้ย เอาใหม่เอาใหม่ No data เซอร์ตลับ พระแท้ นี่นะครับลองดูไปพร้อมๆกันเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่ง อ่ะหรือมีวิธีหนึ่งนี่ไงกรอกหมายเลขเซอร์นะครับ เนี่ยหมายเลขเซอร์ก็คือ ตรงนี้เนาะข้างล่างเนี่ยนะ ศูนย์ เก้าสองหนึ่ง สาม ศูนย์ เดี๋ยวลองดูว่าขึ้นไหม ไม่มีฮะ จะคืออะไรล่ะเนี่ยงง เดี๋ยวผม เดี๋ยวว่างไปแถวนั้นเดี๋ยวผมจะลองไปเช็คดูว่าทำไมมันไม่ขึ้นในระบบ ปกติจะขึ้นนะหรือเป็นเพราะเหรียญเก่าก็ไม่รู้นะบางทีอะ เก่าเกินอะ ไม่ขึ้น แสดงว่าสองเหรียญนี้ไม่ขึ้น โปรดนำบัญชีของสมาชิกคลิก เพื่อขอดำเนินการแก้ไขป้ายกำกับหลักฐานให้ถูกต้องนี่ไง โอเคเดี๋ยวผมลองทำดูนะครับอ่ะก็วันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็ใครสนใจเหรียญไหนก็ทักมาได้เลยนะฮะแคปรูปมานะครับ ผมมีตลับอีกนะที่เคยทำคลิปไว้แล้วลองย้อนไปดูได้นะฮะ มีตลับมีอากงเซียนแปะมีหลวงพ่อพัดมี หลวงปู่โต๊ะนะครับเออลองดูฮะ นะครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับ